ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าโควิดน่ะได้เปลี่ยนพฤติกรรมของคนทั้งโลก ไม่มีอะไรที่ทำได้แบบนี้มาก่อนนะคะ เราก็เลยคิดว่าตัวพ่อแม่เองอ่ะก็ต้องเปลี่ยนวิถีการทำงาน เปลี่ยนชีวิตต่างๆ ความกังวลถาโถมมามากมาย มันทำให้เราคิดว่าในอดีตที่เราเคยจัด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย1วันสร้างสุขให้ลูกเปลี่ยน เรารู้ว่าอะไรที่ลูกมีความสุข เด็กเรียนรู้ได้ดีที่สุดผ่านการเล่น ดังนั้นการจัดเกมที่มีการเล่นได้ลงมือทำจริงๆ พร้อมกับลูกด้วยอ่ะเป็นจินตนาการของเราตั้งแต่ตอนแรกค่ะ
จริงๆ mappa เนี่ยเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าการเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ ที่แรกที่เด็กๆอยู่ก็คือที่บ้านนะคะเราก็นำกิจกรรมเนี่ยเตรียมพร้อมเด็กๆ เพราะว่าพออยู่กับบ้านนานๆละเขาก็จะต้องเริ่มเข้าไปสู่โลก เริ่มจะเปิดเมือง เริ่มเปิดโรงเรียนเนี่ยเราก็มันนั่งตีโจทย์กันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับบทบาทเป็นผู้เตรียมพร้อมลูกสู่โลกที่ไม่เหมือนเดิม ทีนี้พอเนสเล่มีความตั้งใจที่จะสร้างการเรียนรู้เรื่อง health literacy ให้เด็กเนี่ยเราก็ยินดีนะคะ ก็เลยร่วมมือกันทาง mappa ก็ออกแบบกิจกรรมจัดขึ้นมาเป็นงาน 1 วันสร้างสุขให้ลูกเปลี่ยนนะคะกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมที่ใช้ร่างกายเยอะเราก็ออกแบบมา 3 ภารกิจ 3 ภารกิจเนี้ยเราจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ทำกับลูกทุกภารกิจ สิ่งที่เราเห็นจากกิจกรรมคือ relationship หรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างครอบครัวค่ะกิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรมเรื่องอาหาร ตั้งแต่ process ของการเตรียมจนถึงทานเก็บล้างเนี่ยเราได้ EF ทุกขั้นตอน
การทำอาหารเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น แล้วในครัวก็เป็นห้องเรียน ห้องเรียนของการเรียนรู้ของชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นของลูกได้ด้วย ฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่มั่นใจเนี่ยก็อยากจะให้เปิดโอกาสตรงนี้ให้กับลูกๆได้เรียนรู้ ด้วยแนวคิดที่ว่าพาทำพาทาน ถ้าช่วยกันทำช่วยกันทานเนี่ยความสุขมันอยู่ในทุกอนูของกิจกรรมนั้นอยู่แล้วค่ะ
ส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมที่เราพูดถึงทำยังไงให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถเปิดบทสนทนากับลูก เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อน เริ่มจากเรื่องที่ลูกมีความสุข แล้วค่อยๆกระเถิบไปเรื่องที่ยากขึ้นยากขึ้น รับรู้ไปถึงหัวใจกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องฝึกกระบวนการคิดกระบวนการตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเพื่อให้พึ่งตัวเองให้ได้ก่อน อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ แต่สังคมปัจจุบันเด็กโตขึ้นมามีปัญหาเยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางอารมณ์ปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้า เพราะฉะนั้นการสื่อสารก็จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสมองลูกแต่แทนที่เราจะเป็นคนยัดใส่ข้อมูลให้เด็กก็เปลี่ยนมาเป็นการตั้งคำถามให้ลูกได้คิด ตรงนี้ถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีการสื่อสารแบบนี้เนี่ยสมองเด็กก็จะเริ่มพัฒนาขึ้น
เราจะต้องโตไปให้ทันลูกอะโตไปพร้อมๆลูกเพราะว่าเราไม่รู้จักเจนเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันตัวเราเองตัวที่เป็นพ่อแม่มันต้องแบบไม่หยุดการเรียนรู้หยุดไม่ได้เลยเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ทันลูกเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบกิจกรรมช่วงเที่ยงที่เป็นตามล่าหากลุ่มทรัพย์ความอร่อยในบ้าน เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ให้ลูกเข้าครัวช่วยเตรียมอาหารบ่อย แต่พอให้เขาได้เข้าไปเตรียมเองทำเองอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเขาสนุกมากเลย เขามี skill ในการทำหั่นอาหารเองเลือกอาหารเอง สุดท้ายสิ่งที่ดีที่สุดคือพอลูกได้เลือกเองว่าอยากทานอาหารแบบไหนใส่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาอะ ทานผลไม้หรือว่าทานผักพวกนี้ได้มากขึ้น
ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกก็จะสนุกสนานกันได้ทำกิจกรรมจริงๆถ้าได้ทำอยู่ที่บ้านคงจะสนุกกว่านี้เนาะ
งานวันนี้เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ดีกว่า เราไม่เคยทำรูปแบบเวิร์กช็อปที่เป็น virtual มาก่อน ที่สำคัญคือให้คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆ อยู่ด้วยกันที่หน้าจอด้วย ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าภาพที่เห็นออกมาเนี่ยคือเป็นภาพที่ประทับใจว่าการจัด virtual workshop เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการพูดฝ่ายเดียว แต่เราสามารถเห็นการกระทำที่เกิดขึ้นจริง ในบรรยากาศจริงในบ้านของเขาได้ อันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่เราคิดว่าน่าจะต่อยอดได้จากอันนี้ค่ะ
การที่ได้เห็นแววตาของคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่เห็นเขาหันกลับมามองกันแล้วหัวเราะหรือว่าทำกิจกรรมด้วยกันแล้วเขารู้สึกสนุก จริงๆต้องถือว่าเป็นรางวัลเนาะของคนทำงานทุกคนที่คนทำงานทุกคนรู้สึกว่าโหอันนี้มันเป็น impact อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่งานนี้อยากให้เกิดขึ้นค่ะ